อ้อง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 
เฮ้ยเป็นไรบ้างหรือเปล่า
เอาแล้วนะโน้ต
เออเออไอ เออ เออเออ เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนแล้วเนี่ย
ที่นี่ก็คือดินแดนของพวกสัตว์ยังไงเล่า
เออเออเออแกแกแกเป็นใครกันน่ะ
ทำเป็นจำฉันไม่ได้ฉันก็ชื่อบาไง
อ่า ชิ บ้าพูดบ้าอะไรของแก
เจ้าคงตกใจมากสินะเดี๋ยวข้าจะอธิบายให้ฟังนี่คือดินแดนของพวกข้าหรือว่าดินแดนที่รวมพวกสัตว์ต่างๆจากโลกมนุษย์ดินแดนเนี่ยมีชื่อว่าพาซาเวีย
เออเออ
พวกสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บนโลกมนุษย์ทุกคนจะสามารถมาที่เมืองแห่งนี้ได้เพื่อถือว่ามาพักผ่อนและทุกตัวเวลาเข้ามาในดินแดนนี้ก็จะกลายเป็นรูปร่างครึ่งคนครึ่งสัตว์แบบที่เจ้าเห็นนี่แหละ
เออนี่แกกำลังจะบอกว่ามีอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกของสัตว์งั้นเหรอ
ใช่โลกเนี้ยจะมีรู้กันแค่พวกสัตว์เท่านั้น
หนังมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำหนังต่อไปด้วยและกดติดตามกันด้วยนะ
โหลโหลโหลไอ้ด้าอยู่ไหมเนี่ย
เออฉันมาแล้ว
เอ้ยไอ้ด้าไม่เจอกันนานเลยเว้ยแกเนี่ยว่าแต่แกอยู่ที่ไหนวะ
เออตอนนี้ฉันมาเที่ยวทะเลอยู่นะ
เที่ยวทะเลเหรอโอ้เป็นสัตว์แบบไม่มีคนเลี้ยงแบบแกก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยฉันไม่น่าเกิดมาเป็นหมาเลยถ้าไอ้เจ้านั้นไม่พาฉันไปเที่ยวฉันก็ไม่ได้เที่ยวสักที
เอานะเพื่อนคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ว่าแต่แกโทรมาเนี่ยมีอะไรอะฉันน่ะรีบนะรู้ไหม
เออก็ไม่มีอะไรหรอกว่าก็เบื่อเบื่อว่าชวนแกไปพาซาเวียหน่อย
โอ้ผาซาเวียเหรอฉันไม่ไปแล้วเมืองนั้นน่ะ
เอ้าทำไมกันล่ะวะ
นี่แกไอชิบะแกไม่ได้ไปพาซาเวียนานแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออก็ไม่ได้ไปสักพักอ่ะ
ตอนเนี้ยผาซาเวียมันไม่เหมือนเดิมแล้วเว้ย
เออแกหมายความว่าไงวะ
ก็ตอนเนี้ยไอ้พวกไทเกอร์มันได้รวบรวมกำลังพลเพื่อที่หวังจะเปิดผนึกดินแดนของพวกสัตว์แล้วก็พวกมนุษย์
ฮะแล้วไอ้บ้านั่นมันจะทำแบบนั้นทำไมกันวะเนี่ย
ฮะก็มันหวังจะยึดครองโลกไปนี่ยังไงเล่า
เฮ้ยจริงเหรอวะงั้นพวกเราทำไงดีอะ
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะฉันไม่สนใจหรอกถ้าเกิดไอ้พวกนั้นมายึดครองโลกนี้ได้ก็แล้วแต่พวกมันฉันยังไงก็ได้
เออแต่ถ้าไอ้พวกไทเกอร์มันหาโลกมนุษย์ได้มันต้องฆ่าพวกมนุษย์หมดแน่
เอาก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ
เออฉันยอมไม่ได้หรอกนะเว้ย
ถ้างั้นน่ะแกก็หาวิธีแล้วกัน
เอ้าแล้วแกไม่มาช่วยฉันเหรอ
ขอเที่ยวทะเลก่อนสิวะเดี๋ยวฉันจะกลับไปช่วยแกก็ไปหาไอ้กวางก่อนแล้วกันนะไปละ
อ้าวเดี๋ยวดิเอ้าไอ้ด้าเฮ้ยทำไงดีนะ
โอ้ยปวดหลังอืมอ่ะฮะ
งงงงง
เออนี่เจ้าชิบ้าเป็นไร
นี่โลกมนุษย์กำลังจะถูกทำลายแล้วด้วยช่วยกันดิงงงงงงง
เออนี่แกหิวข้าวเหรอ
ฉันไม่ได้หิวข้าวเว้ยฉันบอกว่าโลกมนุษย์ของเจ้าอ่ะกำลังจะถูกทำลายแล้ว
เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวฉันเอาข้าวให้กินนะแต่ฉันนัดแคโรไว้อะดิแกอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนนะฉันน่ะต้องการจะบอกรักแคโรเขาวันนี้แหละ
โอ้ยโลกแกจะแตกอยู่แล้วยังจะมาห่วงสาวอีกเฮ้ยจะทำไงดีวะเนี่ยทำให้หมอนั่นเข้าใจในสิ่งที่เราพูดงงงงงง
เออพูดอะไรของแกวะ
หรือว่าจะพาเจ้านี่ไปดินแดนของเราดีเอ้ยไม่ได้สิถ้าไปแบบนั้นแล้วถ้าเกิดว่าโลกนั้นถูกเปิดเผยขึ้นมาจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย
เออไอชิบะวันนี้แกดูแปลกๆเนี่ย
เฮ้ยทำไงดีเนี่ยแต่ถ้าไม่พาเจ้านี่ไปเจ้านี่ก็ไม่มีทางเข้าใจแล้วแน่ เอาวะอย่างน้อยช่วยโลกมนุษย์ไว้ได้ก็ยังดี
เฮ้ยเป็นไรบ้างหรือเปล่า
เอาแล้วนะโน้ต
เออเออไอ เออ เออเออ เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนแล้วเนี่ย
ที่นี่ก็คือดินแดนของพวกสัตว์ยังไงเล่า
เออเออเออแกแกแกเป็นใครกันน่ะ
ทำเป็นจำฉันไม่ได้ฉันก็ชิบะไง
อ่า ชิชิ บ้าพูดบ้าอะไรของแก
ฮะเจ้าคงตกใจมากสินะเดี๋ยวข้าจะอธิบายให้ฟังนี่คือดินแดนของพวกข้าหรือว่าดินแดนที่รวมพวกสัตว์ต่างๆจากโลกมนุษย์ดินแดนเนี่ยมีชื่อว่าพาซาเวีย
เออเออ
พวกสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บนโลกมนุษย์ทุกคนจะสามารถมาที่เมืองแห่งนี้ได้เพื่อถือว่ามาพักผ่อนและทุกตัวเวลาเข้ามาในดินแดนนี้ก็จะกลายเป็นรูปร่างครึ่งคนครึ่งสัตว์แบบที่เจ้าเห็นนี่แหละ
เออนี่แกกำลังจะบอกว่ามีอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกของสัตว์งั้นเหรอ
ใช่โลกเนี้ยจะมีรู้กันแค่พวกสัตว์เท่านั้น
แล้วจะพาฉันเข้ามาทำไมเล่า
เฮ้ยไอชิบะไอชิบะนี่ว่า
เออ เฮ้ยไอ้กวาง
ไอ้กว่าจะมาได้นะเจ้าอ่ะ
ข้าเพิ่งรู้เรื่องจากไอ้แพนด้าเมื่อไม่นานนี้เอง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วไอ้หัวกวางนี่มันคือใครแล้วเนี่ย
ฮะเออนี่มันมนุษย์นี่นะ
เนี่ยมันคือถาดของข้าเอง
อ๋อ
เดี๋ยวนะทาสงั้นเหรอฉันเป็นเจ้านายแกนะหากเล่า
ฮึที่แท้เจ้าคือทาสของข้าเจ้าทั้งหาที่นอนหาอาหารให้ข้าถ้าไม่เรียกว่าทาสแล้วจะเรียกว่าอะไรเล่า
เออเออเออว่าแต่ชิบะแกพายมนุษย์คนนี้มาด้วยทำไมล่ะเนี่ยแกก็รู้นี่ว่าที่นี่ไม่อนุญาตให้คนเข้า
เออข้ารู้แล้วข้าถึงปลอมตัวให้มันเป็นกระต่ายเนี่ย
เออใช่แล้วทำไมเลือกชุดนี้ให้ข้าล่ะเนี่ย
เจ้าอยู่ดินแดนเนี้ยเจ้าต้องเรียกเป็นสัตว์อะไรสักอย่างซึ่งนิสัยของเจ้ามันเหมือนกระต่ายเจ้าก็เลยได้เป็นกระต่ายแล้วมั้ง
ฮะ กระต่ายเนี่ยนะ เอ้ยนี่แล้วพวกแกหัวเราะอะไรกัน
ข้าขอโทษพอดีว่าที่ดินแดนของข้าจริงๆแล้วกระต่ายจะมีแค่พวกผู้หญิงและก็
ตุ๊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 
เอ้ย นี่แล้วว่าแต่แกจะพาฉันมาที่นี่ทำไมเล่าชิบะ
เออจริงด้วยคือว่าข้ามีเรื่องอยากให้เจ้าได้รู้
เรื่องไหนเล่า
คือว่าตอนเนี้ยไอ้พวกไทเกอร์มันได้รวบรวมพลเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่เกลียดชังมนุษย์และกำลังหาวิธีที่จะเปิดโลกใบนี้เชื่อมต่อกับโลกมนุษย์ของเจ้าและถ้าพวกมันทำได้พวกมันจะฆ่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดแล้วก็ยึดครองโลกมนุษย์ยังไงเล่า
ฮะ พูดในกับหนังการ์ตูน
เอ้าและที่เจ้ามาเมืองนี้ได้เจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมเล่า
เออเรื่องจริงกันเหรอเนี่ย มนุษย์กับสัตว์ทำสงครามกันเนี่ยนะ
และสัตว์อย่างพวกข้าที่ออกจากดินแดนแห่งนี้รับรองว่าพวกมนุษย์อย่างเจ้าสู้ไม่ไหวแน่
เออแล้วอย่างงั้นอย่างข้ามันจะไปช่วยอะไรได้แล้วนี่พาข้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยพาข้ากลับโลกมนุษย์เดี๋ยวนี้
เอ้า
เร็วดิพาข้ากลับไปเดี๋ยวนี้
เออ
แล้วแล้ว
เฮ้ยเอาไงเลยทีเนี้ย
ข้าว่าเจ้าพามันกลับบ้านก่อนเถอะน่า
เอองั้นข้าไปก่อนนะ
อืม
โนส
เอ้ย โอ้ย โอ้ย ข้าฝันไปเหรอวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยตกใจหมดนี่เจ้าชิบะเมื่อกี้ฉันฝันแปลกๆด้วยฝันว่าแกพาฉันไปดินแดนสัตว์อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยดีนะเนี่ยที่มันเป็นแค่ความฝัน
ยาโตะมาแล้วรอนานไหม
เออไม่นานหรอก
หวัดดีแคโร
ฮะฮะ ใครพูดอ่ะ
ฮะอะไรหรอ
เมื่อกี้ใครพูดสวัสดีแคโร
ฮะ
เอ้าก็ฉันไง
เจ้าชิบะ
อืมฉันเป็นคนพูดเองน่ะ
แกพูดได้เลยเนี่ย
เอ้าก็แกไปดินแดนของฉันมาแล้วต่อจากเนี้ยแกจะได้ยินเสียงพูดของฉันหมดแหละไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
อ้า แคโรแคโรได้ยินไหม
เออได้ยินอะไรหรอเธอพูดอยู่กับชีบะงั้นหรอ
ใช่แล้วมันพูดกับฉันด้วยอ่ะ
ฮะฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลยอ่ะ
อ่ะทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
โอ้ยนี่เธอไม่ได้ยินฉันหรอกน่าเธอไม่ได้ไปดินแดนนั้นซะหน่อย
โอ้ยแล้วทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ได้ยินแกล่ะเจ้าชิบ้า
เอ้าก็เราสองคนต้องคุยกันนี่ว่าจะวางแผนไงเพื่อที่จะช่วยกันปกป้องโลกใบนี้ไว้
ปกป้องโลกเนี่ยนะไปหาเวนเจอร์ไป
มันมีที่ไหนเล่าที่เนี่ยมันมีแค่ฉันกับแกนี่แหละ
ไม่เอาเว้ย
นี่เดี๋ยวก่อนนะนายคุยกับใครกันเนี่ยเป็นอะไรมากหรือเปล่ายาโตะ
นี่แคโรฉันไม่ได้พานะไอ้เจ้าชิบะมัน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 คุยได้จริงๆแล้วมันก็มีดินแดนเอ่อสัตว์อะชื่อว่าอะไรโลโซเบียอะไรสักอย่างอะ
พาซาเวีย
แล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวพวกสัตว์มันจะเปิดประตูมิติแล้วก็มายึดโลกของเราอะ
เออ ดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่ายาโตะ
เออไม่ใช่นะ
โอ้ยก็บอกแล้วไงเธอไม่เข้าใจหรอกนะ
นี่ถ้าอย่างนั้นก็ทำให้แคโรเข้าใจด้วยสิไม่ใช่ให้เธอเห็นฉันเป็นคนบ้าแบบนี้เว้ย
เออนั่นดิฉันไม่เข้าใจนายเลยอ่ะนายเป็นอะไรกันแน่
นั่นไงเจ้าชีบะทำให้แคโรเข้าใจด้วยเดี๋ยวนี้
ถ้าแบบนั้นก็มีทางเดียวก็ต้องพาเธอไปพาซาเวียด้วยดิ
เออถ้างั้นก็พาเธอไปด้วยเลยดิเธอจะได้เห็นเหมือนกับที่ฉันเห็นน่ะ
อืมก็ได้ได้แคโรไปด้วยก็ดีเหมือนกันเผื่อว่าจะมีประโยชน์มากกว่าแก
อ่ะอ่ะหมายความว่าไงวะ
นี่สรุปทำให้เข้าใจหน่อยได้ไหมฉันไม่เข้าใจนายเลยจริงๆอ่ะหรือว่านายเพี้ยนไปแล้วอ่ะ
เออรอแป๊บนะเดี๋ยวฉันน่ะจะทำให้เธอได้เห็นเหมือนกับที่ฉันได้เห็นเธอพร้อมไหมล่ะแคโร
เออไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะแต่ว่าพร้อม
อืมถ้าอย่างนั้นเอาแล้วนะโน้ต
เอ้ย ขอฝากทุกคนทั้งใน YouTube และแฟนเพจนะครับผมช่วยกันไปติดตามช่อง YouTube ใหม่ของผมด้วยชื่อช่องว่า เอฟ เอฟ The Series นะฮะหลังจากนี้หนัง Free Fire The Series จะไปลงที่ช่องนี้แล้วฝากทุกคนไปกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูหนัง Free Fire สนุกๆที่ช่องนี้กันได้เลยครับ